ประวัติพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่ตรัสรู้ในภัทรกัปปัจจุบันนี้ในสมัยต้นปฐมกัปมีพญากาเผือกสองตัวผัวเมียทำรังอยู่ที่ต้นมะเดื่อริมฝั่งแม่น้ำคงคาอันเป็นธรรมชาติสถานที่รื่นรมในเวลาต่อมาพระโพธิสัตว์ได้ทรงปฏิสนธิเกิดในครรภ์แม่พญากาเผือกพร้อมกันทั้งห้าพระองค์เมื่อครบทศมาสแม่กาเผือกก็เกิดออกไข่ณที่รังต้นมะเดื่อจำนวนห้าฟองสถานที่นี้ในกาลต่อมาเรียกชื่อว่าวัดพระเกิดแม่กาเผือกคอยเฝ้าฟักดูแลรักษาไข่ด้วยความทนุถนอมเป็นอย่างดีครั้นอยู่มาวันหนึ่งพญากาเผือกได้ออกไปหากินถิ่นแดนไกลได้ไปถึงสถานที่หนึ่งอันอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาติพืชพันธุ์ธัญญาหารแม่กาเผือกได้เพลิดเพลินหากินอาหารชื่นชมธรรมชาติอันรื่นรมจนมืดค่ำพอดีฝนตกฟ้าคะนองพายุใหญ่พัดกระหน่ำทำให้มืดครึ้มทั่วไปหมดทำให้พญากาเผือกหาหนทางออกไม่ถูกจึงหลงในบริเวณสถานที่นั้นๆสถานที่นั้นต่อมาจึงได้ชื่อว่าเวียงกาหลงแม่กาเผือกได้พักอยู่ที่เวียงกาหลงคืนหนึ่งรุ่งอรุณเบิกฟ้าแม่กาเผือกจึงรีบถลาบินกลับสถานที่พักณที่รังต้นมะเดื่อริมฝั่งแม่น้ำแต่ปรากฏว่ากิ่งไม้มะเดื่อที่ทำรังอยู่ได้ถูกลมพายุใหญ่พัดหักล้มลงไปในแม่น้ำแม่กาเผือกตกใจรีบบินถลาหาลูกไข่ทั้งห้าในแม่น้ำแต่อนิจจาหาเท่าไหร่ก็ไม่พบแม่กาเผือกพยายามหาไข่ลูกของตนไปในทุกสถานที่ตามลำน้ำจนเหนื่อยอ่อนเมื่อยล้าด้วยความโศกเศร้าเสียใจในความรักลูกอย่างสุดซึ้งจึงไม่สามารถระงับความอาลัยทุกข์ได้ในที่สุดก็สิ้นใจไปอย่างน่าสงสารด้วยอานิสงส์ที่มีความเมตตารักลูกอันบริสุทธิ์กับทั้งที่ลูกของแม่กาเผือกเป็นโพธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์จึงเป็นบุญกุศลหนุนส่งให้แม่กาเผือกตายไปเกิดอยู่ในแดนพรหมโลกชั้นสุทธาวาสมีวิมานทองคำสดใสบริสุทธิ์งดงามตระการตาได้พระนามชื่อว่าคติกามหาพรหมจากได้เป็นผู้ถวายอัฐบริขารบวชแก่ลูกทั้งห้าพระองค์เมื่อได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนไข่ทั้งห้าได้ถูกลมพัดตกน้ำไหลไปในสถานที่ต่างๆไข่ฟองที่หนึ่งมีไก่เก็บไปดูแลรักษาไข่ฟองที่สองแม่นาคราชเก็บไปดูแลรักษาไข่ฟองที่สามแม่เต่าเก็บไปดูแลรักษาไข่ฟองที่สี่แม่โคเก็บไปดูแลรักษาและไข่ฟองที่ห้าแม่ราชสีห์เก็บไปดูแลรักษา ครั้นในเวลาการต่อมาพระโพธิสัตว์ทั้งห้าก็ประสูติออกจากไข่ทั้งห้าปรากฏเป็นมนุษย์รูปร่างสวยสดงดงามทั้งห้าพระองค์ในเวลาเดียวกันตามลำดับของแม่เลี้ยงทั้งห้าที่นำไข่ไปเก็บดูแลรักษาพระโพธิสัตว์ทั้งห้าได้เจริญเติบโตอยู่กับแม่เลี้ยงด้วยความกตัญญูจึงรู้ทำหน้าที่ทุกอย่างทดแทนบุญคุณแม่เลี้ยงเป็นอย่างดีจนถึงอายุได้สิบสองปีด้วยบุญกุศลเก่าหนุนส่งก็มีจิตคิดที่จะออกบวชเนกขัมมะบารมีเป็นฤาษีอยู่ในป่าจึงได้อำลาแม่เลี้ยงของตนเหมือนกันทั้งห้าพระองค์ฝ่ายแม่เลี้ยงถึงจะมีความรักความอาลัยในลูกสักเพียงใดแต่ก็ไม่ขัดขวางประสงค์เจตนาที่จะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ของลูกจึงได้อนุญาตให้ลูกไปบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญบารมีอยู่ในป่าด้วยความอนุโมทนาด้วยปณิธานอันแน่วแน่ของพระโพธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์ที่มุ่งมั่นจะบำเพ็ญบารมีพระโพธิญาณเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าโปรดสัตว์โลกให้พ้นจากกองทุกข์ภัยในวัฏสงสารแม่เลี้ยงทั้งห้าเห็นปณิธานอย่างนั้นจึงฝากนามของแม่เลี้ยงไว้กับลูกเพื่อเป็นอนุสรณ์ตำนานไว้แก่โลกต่อไปในภาคหน้าเมื่อลูกได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าโปรดโลกแล้วตามลำดับพระนามดังนี้องค์ที่หนึ่งมีพระนามว่าพระกกุสันโธเพราะตามนามแม่เลี้ยงที่เป็นไก่ องค์ที่สองมีพระนามว่าพระโกนาคมโนเพราะตามนามแม่เลี้ยงเป็นนาคองค์ที่สามมีพระนามว่าพระกัสสโปเพราะตามนามแม่เลี้ยงที่เป็นเต่าองค์ที่สี่มีพระนามว่าพระโคตโมเพราะตามนามแม่เลี้ยงเป็นโค องค์ที่ห้ามีพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรโยเพราะตามนามแม่เลี้ยงที่เป็นราชสีห์ในกัปนี้ได้ชื่อว่าภัทรกัปเป็นกัปที่เจริญที่สุดเพราะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกนี้ถึงห้าพระองค์มีพระนามตามที่กล่าวมาแล้วทั้งห้าพระองค์จึงเป็นที่มาของคำว่านโมพุทธายะ นะคือพระกกุสันโธ โมคือพระโกนาคมโน พุทธคือพระกัสสโป ทาคือพระโคตโมยะคือพระศรีอริยเมตไตรโยจนเป็นคาถาสืบต่อกันมาเป็นพุทธบูชาแก่พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ฝ่ายพระโพธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์เมื่อออกบวชเป็นฤาษีได้บำเพ็ญเพียรพระกรรมฐานจนสำเร็จญาณอภิญญาสมบัติจึงสามารถเหาะไปหาอาหารผลไม้ด้วยฤทธิ์ทุกพระองค์อยู่มาวันหนึ่งได้เหาะไปหาอาหารผลไม้และบำเพ็ญเพียรธรรมที่ป่าดอยสิงกุตระณใต้ต้นนิโครธอันร่มเย็นด้วยกิ่งไม้สาขาใหญ่ด้วยเหตุปัจจัยในกุศลบารมีธรรมฤาษีทั้งห้าได้มาพบกันณที่นี้โดยไม่ได้นัดหมายรู้จักกันมาก่อนจึงสอบถามความเป็นมาของกันและกันจึงได้รู้แต่ว่า แต่ละองค์มีแต่แม่เลี้ยงแม่ที่แท้จริงอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ฤาษีทั้งห้าจึงได้ร่วมกันตั้งสัจจะอธิษฐานขอให้ได้พบแม่บังเกิดเกล้าที่แท้จริงด้วยอำนาจสัจจะอธิษฐานธรรมอันบริสุทธิ์ของฤาษีทั้งห้าจึงดังก้องไปถึงพรหมโลกจึงเป็นเหตุให้ท้าวคติกามหาพรหมซึ่งเป็นแม่กาเผือกตายและได้มาเกิดเป็นพรหมทราบเหตุการณ์ทั้งหมดจึงจำแลงเพศเป็นแม่กาเผือกขนสวยงามยิ่งนักมาปรากฏอยู่ข้างหน้าฤาษีทั้งห้าฝ่ายฤาษีทั้งห้าก็รู้ด้วยญาณทัศนะทันทีว่านี่แหละเป็นแม่บังเกิดเกล้าที่แท้จริงจึงสอบถามแม่กาเผือกถึงความเป็นมาตั้งแต่ต้นว่าเรื่องเป็นมาอย่างไรแม่กาเผือกจึงเล่าความเป็นมาตั้งแต่หนหลังครั้งทำรังอยู่ที่ต้นมะเดื่อฝั่งแม่น้ำคงคาอยู่มาวันหนึ่งได้ออกมาหาอาหารกินถิ่นแดนไกลถึงสถานที่ที่หนึ่งซึ่งอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นธรรมชาติอันสวยงามสงบร่มเย็นบังเกิดพายุใหญ่ได้พัดกิ่งไม้ฝนตกฟ้าคะนองจนมืดค่ำจึงหลงทางอยู่หาทางออกไม่ถูกจนกระทั่งอรุณรุ่งวันใหม่ฝนฟ้าพายุสงบลงจึงรีบบินกลับมาที่พักมาหาลูกที่รังด้วยความเป็นห่วงแต่ปรากฏว่าคืนที่ผ่านมาฝนตกหนักพายุใหญ่ได้พัดกิ่งไม้มะเดื่อหักทำให้รังไข่ทั้งห้าลูกแม่กาเผือกตกลงไปในน้ำและได้ถูกน้ำพัดไหลไปในที่ต่างๆหาเท่าไหร่ก็ไม่พบจนหมดความสามารถในที่สุดด้วยความรักความอาลัยอันบริสุทธิ์ที่มีต่อลูกก็สิ้นใจตายได้เกิดเป็นพระมหาพรหมแดนพรหมโลกชั้นสุทธาวาสมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ด้วยอานิสงส์ความรักอันเมตตาอันบริสุทธิ์ทั้งลูกเป็นพระโพธิญาณมีบุญญามากจึงได้เกิดมาเป็นพรหมและได้จำแลงเพศเป็นแม่กาเผือกให้ลูกฤาษีทั้งห้าได้ทราบถึงความเป็นมาทั้งหมดเมื่อลูกฤาษีได้ทราบเหตุเช่นนั้นแล้วก็รู้สึกสลดสังเวชใจเป็นอย่างยิ่งและสำนึกในบุญสร้างคุณอันใหญ่หลวงของแม่กาเผือกจึงน้อมกราบนมัสการคติกามหาพรหมผู้เป็นแม่ที่ให้กำเนิดชีวิตลูกได้สร้างบุญบารมีพระโพธิญาณจึงกราบขอสัญลักษณ์อนุสรณ์ของแม่กาเผือกผู้บังเกิดเกล้าเอาไว้บูชาพระแม่กาเผือกจึงประทานผ้าฝ้ายเป็นด้ายฟั่นเป็นตีนกาสัญลักษณ์อนุสรณ์ของแม่กาเผือกประทานให้ลูกฤาษีทั้งห้าไว้ใช้เป็นไส้ประทีปจุดบูชาทุกวันพระและต่อมาเป็นประเพณีจุดประทีปตีนกาบูชาแม่กาเผือกในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองลอยกระทงเป็นตำนานสืบไว้ในโลกาตลอดกาลนานเมื่อแม่กาเผือกคติกามหาพรหมประทานสัญลักษณ์ไว้ให้ลูกฤาษีโพธิสัตว์ทั้งห้าแล้วก็ลาลูกกลับเทวสถานวิมานของตนบนพรหมโลกตามเดิมฤาษีโพธิสัตว์ทั้งห้าต่างก็พากันตั้งหน้าบำเพ็ญเพียรรักษาศีลธรรมภาวนาไม่ได้ขาดทุกวันพระก็จุดประทีปตีนกาบูชาพระแม่กาเผือกคติกามหาพรหมผู้เป็นแม่อยู่เสมอเป็นเวลานานหลายปีชีวีฤาษีทั้งห้าก็ดับขัน ได้ไปเกิดบนเทวโลกชั้นดุสิตพิภพอันเป็นที่อยู่ขององค์เทพพระโพธิสัตว์ทั้งหลายได้เสวยทิพยสมบัติอยู่ในที่นั้นและในกาลต่อมาก็วนเวียนบำเพ็ญบารมีทุกภพชาติที่กำเนิดเกิดในสังสารวัฏนี้จนบารมีเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ทั้งสามสิบทัศแล้วก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ไหนจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าคติกามหาพรหมผู้เป็นแม่ต้นกับโลกาก็จะนำเอาบริขารคือไตรจีวรมาถวายลูกโพธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์ในชาติสุดท้ายที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าโปรดโลกทุกพระองค์ กาลเวลาอันยาวนานผ่านไปจนถึงปัจจุบันนี้พระโพธิสัตว์ลูกแม่กาเผือกต้นปฐมกัปก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าโปรดโลกไปแล้วถึงห้าพระองค์ตามลำดับดังนี้ หนึ่ง พระกกุสันโธพระพุทธเจ้าเมื่อสมัยเป็นพระโพธิสัตว์หลังจากนั้นแปดอสงไขยแสนกัปได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้าอีกประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสี่ พระองค์เป็นศรัทธาพุทธเจ้าอายุไข สี่หมื่น พรรษามีเขมวตีนครของพระเจ้าเขมะเป็นราชธานีพระสรีระสูง สี่สิบสอง หรือ ยี่สิบ เมตรบำเพ็ญทุกรกิริยาชาติสุดท้าย สิบ เดือนพุทธรังสีสร่านไปไกล สิบ โยชน์หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรสองพระโกนาคมโนพุทธเจ้าหลังจากได้รับพุทธพยากรณ์เป็นครั้งแรกจากพระพุทธเจ้าเมื่อสมัยเป็นพระโพธิสัตว์หลังจากนั้นแปดอสงไขยแสนกัปได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้าอีกประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสี่ พระองค์เป็นศรัทธาพุทธเจ้าอายุไข สามหมื่น พรรษามีโสภาวตีนครของพระเจ้าโสภะเป็นราชธานีพระสรีระสูง สามสิบสอง หรือ สิบห้า เมตรบำเพ็ญทุกกรกิริยาชาติสุดท้ายหนึ่งเดือนพุทธรังสีซ่านไปไกลตามแต่พระประสงค์สาม พระกัสสโปพุทธเจ้าหลังจากได้รับพุทธพยากรณ์เป็นครั้งแรกจากพระพุทธเจ้าเมื่อสมัยเป็นพระโพธิสัตว์หลังจากนั้นแปดอสงไขยแสนกัปได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้าอีกประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสี่ พระองค์เป็นศรัทธาพุทธเจ้าอายุไข สองหมื่น พรรษามีพาราณสีนครของพระเจ้ากิงกิเป็นราชธานีพระสรีระสูง ยี่สิบสอง หรือ สิบ เมตรบำเพ็ญทุกรกิริยาชาติสุดท้ายเจ็ดวันพุทธรังสีซ่านไปไกลตามแต่พระประสงค์ สี่ พระสักยมุนีโคตโมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน เมื่อสมัยเป็นพระโพธิสัตว์หลังจากนั้นสี่อสงไขยแสนกัปได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้า ยี่สิบสี่ พระองค์ซึ่งน้อยมากเป็นปัญญาพุทธเจ้าอายุขัย แปดสิบ พรรษา มีกบิลพัสนครของพระเจ้าสุทโธทนะเป็นราชธานีพระสรีระสูงสี่ศอกหรือสองเมตรบำเพ็ญทุกขกิริยาชาติสุดท้ายหกปีพุทธรังสีซ่านไปข้างละหนึ่งวาเป็นปกติ ห้า พระอริยเมตไตรโยพุทธเจ้าหลังจากได้รับพุทธพยากรณ์เป็นครั้งแรกจากพระพุทธเจ้าเมื่อสมัยเป็นพระโพธิสัตว์หลังจากนั้นสิบหกอสงไขยแสนกัปได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้าอีกประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันยี่สิบเก้า พระองค์เป็นวิริยะพุทธเจ้าอายุขัย แปดหมื่น พรรษาพระสรีระสูงแปดสิบสองหรือสี่สิบเมตรบำเพ็ญทุกขกิริยาชาติสุดท้ายเจ็ดวันพุทธรังสีซ่านไปไกลยังกำหนดไม่ได้ส่วนพระโพธิสัตว์องค์ที่ห้าอันเป็นลูกองค์สุดท้ายของแม่กาเผือกคือพระศรีอริยเมตไตรจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้จะมีอายุถึง แปดหมื่น ปีในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั้นสภาพสังคมมนุษย์โลกจะอุดมสมบูรณ์พูนสุขมากเพราะผู้คนมีศีลธรรมอยู่ด้วยกันด้วยเมตตาธรรมมีศีลห้าบริสุทธิ์ทุกคนจึงมีทรัพย์สมบัติมากมีอายุยืนยาวไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมีรูปร่างสวยสดงดงามหน้าตาผ่องใสเบิกบานด้วยกันหมดเพราะผู้คนในยุคนั้นได้สร้างบุญบารมีให้ทานรักษาศีลภาวนากันมาสมบูรณ์ดีหมดเพราะพระบารมีของพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรที่สั่งสมบารมีเพื่อความสันติสุขของโลกซึ่งมีพระเจ้าสังฆจักรพรรดิทรงปกครองบ้านเมืองโดยชอบธรรมในเมืองเกตมวดีนครแผ่ธรรมจักรพรรดิในคนรักษาศีลห้าทั้งโลกเมื่อพระศรีอริยเมตไตรได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วผู้คนจึงได้ฟังพระธรรมจักรได้ดื่มรสอมตะธรรมแห่งพระศรีอริยเมตไตรได้บรรลุเข้าถึงสวรรค์นิพพานโดยแท้ผู้คนในยุคนั้นจึงโชคดีที่สุดที่เกิดมาเพื่อสันติสุขเข้าถึงศีลธรรมอันดีงามทั้งหมดขอให้ทุกคนจงภาคเพียรให้ทานรักษาศีลภาวนาจะได้ไปเกิดในพระศาสนาพระศรีอริยะหากเข้าสู่นิพพานยุคนี้ยังไม่ได้ท่านก็ยังมีโอกาสได้พบพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งอย่างแน่นอนคือพระศรีอริยเมตไตรลูกแม่กาเผือกองค์สุดท้ายการเกิดมาพบพุทธศาสนาเป็นของหายากการเกิดมาพบพระพุทธเจ้าก็แสนยากบางครั้งโลกนี้ว่างจากพระพุทธเจ้าเป็นล้านปีสัตว์โลกไม่มีโอกาสเห็นหนทางพระนิพพานเลยขอให้พวกเราอย่าได้ประมาทจงหมั่นขยันสร้างบุญบารมีด้วยการให้ทานรักษาศีลภาวนาทำนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาก็จะเข้าถึงศีลธรรมสันติสุขได้ทุกคนและได้ร่วมสายบุญบารมีพระพุทธเจ้าขอบุญรักษาธรรมะคุ้มครองและนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ